สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ตัวเลขชาวราศีธนูนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวโยกดาวเดินประจำเดือนเป็นหลักเลยนะคะโดยในเดือนนี้ค่ะก็จะมีด้วยกัน6ดาวนะคะที่มีการโยกเดินหน้านะคะก็ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาระยะสั้นๆนะคะเป็นการดูภาพรวมไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะดวงชะตาของทุกท่านนะคะที่ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาเลยนะคะก็คือจิตของทุกท่านเองนะคะมันพัฒนาจิตวิญญาณค่ะเพราะจิตของทุกท่านเนี่ยแหละคือหมอดูประจำตนของ ตนเองนะคะมาดูค่ะในส่วนของศาสตร์ตัวเลขนะคะดาวกลุ่มแรกเลยคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระเกตค่ะเนื่องจากในเดือนนี้ค่ะโยกเข้านะคะวินาศค่ะนะคะส่งผลอะไรนะคะเพราะโยกเข้าวินาศจะมีทั้งจุดดีและจุดต้องระมัดระวังนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งความร้อนไฟและบวกกับโยกเข้าภพวินาศสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษของชาวราศีธนูคือการใจร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ถ้าด้านดีของดาวอาทิตย์คืออะไรโอกาสใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณฉะนั้นอะไรที่เข้ามาอย่าใจร้อนตรวจทานพิจารณาดีๆก่อนนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นแบบฉับพลันรวดเร็ว ฉะนั้นให้ตั้งสติไว้อย่านะคะรีบหรือเร่งตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยอารมณ์ร้อนตามสถานการณ์นั้นนะคะมาดูต่อมาค่ะดาวอาทิตย์จะหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจ นะคะตำแหน่งนะคะสติปัญญาฉะนั้นให้ใช้จุดดีๆของดาวอาทิตย์ค่ะทำอะไรด้วยสติปัญญาอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูต่อนะคะดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธจะหมายถึงการสื่อสารการสื่อสารการพูดคุยการเจรจารวมถึงยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆก็ถือว่าเป็นการสื่อสารฉะนั้นหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารคุณก็จะต้องเลือกพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองผู้คนสังคมหรือนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะก็จะมีแต่ด้านดีๆเกิดขึ้นนะแม้ว่าจะตกวินาศนะคะเนื่องจากมันตกวินาศถ้าเราพูดในสิ่งที่อยู่ นะอยู่ในศีลนะตามธรรมะเขาเรียกว่าวจีนะวจีกรรมเราพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่ในศีลนะคะไม่ไปพูดให้ร้ายหรือพูดแล้วทำร้ายตัวเองหรือคนอื่นก็จะไม่มีปัญหาตามมานะคะฉะนั้นนะคะหากคุณทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะทำงานผ่านโซเชียลมีเดียนักพูดนักขายนะคะหรือเป็นดารานักร้องนักแสดงพิธีกรอะไรที่ต้องใช้วาทศิลป์ในการพูดในเดือนนี้นะคะเน้นเลยค่ะพูดสิ่งที่ดีมีประโยชน์กับตัวคุณเองเท่านั้นและก็ผู้คนสังคมเท่านั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะและระมัดระวังพูดด้วยอารมณ์พูดที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณหรืองานที่คุณทำค่ะนะคะจะสังเกตช่วงนี้จะมีข่าวดราม่าเยอะแยะเลยนะคะฉะนั้นค่ะการไปแสดงความคิดเห็นก็ดีไปร่วมพูดคุยอะไรกับใครก็ดี นะคะถ้าเราไม่รู้จริงและพูดไม่เป็นประโยชน์ต่อนะคะเรื่องราวนั้นงานที่เราทำเราเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะนะคะก็จะไม่ส่งผลไม่ดีต่อตัวคุณเองนะคะมาดูต่อมาค่ะดาวต่อมาคือดาวพระเกต ดาวพระเกตความหมายของดาวพระเกตจะหมายถึงต่างประเทศ ความก้าวหน้าความสำเร็จค่ะและยังหมายถึงด้านจิตวิญญาณด้วยค่ะนะคะเรื่องเกี่ยวกับธรรมะเรื่องเกี่ยวกับพระชีเรื่องเกี่ยวกับการนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อต่างๆค่ะฉะนั้นการเนื่องจากมันตกวินาศ นะคะจุดดีมีจุดระมัดระวังมีนั่นเองถ้าจุดดีนะคะการที่เราสนใจเรื่องจิตวิญญาณธรรมะนะคะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเช่นสวดมนต์ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องที่ดีค่ะตรงนี้ทำไปเลยถ้าเราทำด้วยทำแล้วเราสบายใจทำแล้วเป็นเรื่องดีๆเราทำไปแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรอย่าให้คนอื่นหลอกลวงเรานะคะอย่าให้คนอื่นมาหลอกลวงให้ไปไหว้สิ่งนู้นให้ไปเชื่อสิ่งนี้สินะคะหรือตัวเราเองไปเป็นผู้หลอกลวงเองตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะนะคะ ระวังเรื่องความวินาศเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้คืออะไรระวังนะคะก็คือการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเข้าไปหลงไหลหรือ เอาไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องตรงนี้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเรา ไม่เกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะนี่เป็นแค่เกณฑ์เท่านั้นเองนะคะฉะนั้นดาว นะคะดาวพระเกตมันจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความเชื่อสิ่งลี้ลับนะและเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณธรรมะด้วยนั่นเองนะคะ นะคะนี่คือจุดดีและจุดที่ต้องระมัดระวังในกลุ่มดาวชุดแรกค่ะกลุ่มดาวต่อมาคือดาวพระศุกร์โยกเข้าลัคนาของชาวราศีธนูดาวพระศุกร์จะหมายถึงอะไรดาวพระศุกร์ถ้าเรื่องหัวการค้าจะช่วงนี้จะสนใจนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ๆค่ะเพราะดาวพระศุกร์จะเป็นคนที่ปรับตัวเองปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแสชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆเอามาทำกับธุรกิจเอามาทำกับการงานตนเองค่ะถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ขายคุณจะสนใจพัฒนาผลิตภัณฑ์สนใจที่จะหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆค่ะฉะนั้นนะคะดาวพระศุกร์ช่วงนี้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณเยอะมากในการหาโปรเจกต์ใหม่หาเงินใหม่ช่องทางที่จะหารายได้ใหม่ๆหรือทำธุรกิจโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะนะคะ เนื่องจากดาวพระศุกร์มันเข้าลัคนามันก็ส่งผลต่ออุปนิสัยคุณด้วยนะคะ ส่งผลต่ออุปนิสัยคุณด้วยที่จะไปเรียนรู้ไปหาข้อมูลนู่นนี่นะคะจากเดิมคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรเยอะเดือนนี้จะเป็นพิเศษเลยบวกกับดาวนะคะที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาอยู่แล้วดาวแห่งครูดาวแห่งนะคะดาวแห่งคนนะคะดาวแห่งธรรมะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะมาบวกกับดาวพระศุกร์ส่งผลอะไรเป็นคู่มิตรกันค่ะโอ้โหดีเลยเดือนนี้นะคะคุณจะมีสติปัญญาที่ดีมากนะคะมีเหตุมีผลสนใจการเรียนรู้การพัฒนาตนเองนะคะส่งผลได้ด้านอะไรหูนะคะคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะฉะนั้นเดือนนี้คุณจะขยันขันแข็งในการเรียนรู้การพัฒนาตนเองนะคะ มีโอกาสที่คุณจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จเยอะเลยหรือกอบเงินเป็นนะคะโปรเจกต์นั้นน่ะนะคะนำพาการเงินมาให้กับคุณเพราะดาวพระศุกร์จะหมายถึงการเงินด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการกอบโกยเงินคุณค่ะเพราะเงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางในเดือนนี้ให้กับคุณนะคะมาจากสติปัญญาคุณมาจากโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะคะฉะนั้นอย่าหยุดในการเรียนรู้พัฒนาตนเองไปค่ะเพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการกอบโกยของคุณเลยมาจากสติปัญญาคุณล้วนๆโอกาสใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะอิทธิพลของดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะที่โยกเข้านะคะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งการเงินด้วยนะคะบวกกับนะคะดาวพระศุกร์จะเป็นดาวที่นะคะเป็นคนปรับตัวเองเก่งนะคะทันคนทันกระแสนั่นเองนะคะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็จะเห็นอะไรเป็นโอกาสไปหมดเลยนะคะอย่าลืมคว้าโอกาสนั้นไปหาข้อมูลความรู้นั้นค่ะเพราะจะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางในเดือนนี้ค่ะนี่ก็คือดาวพระศุกร์ค่ะนะคะเนื่องจากดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพอะไรอีกนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะยังอยู่ในภพนะคะที่นะคะเกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งนะคะอาลิ <laughs> นะคะยังอยู่ในภพอาลิด้วยนะคะนั่นหมายความว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีคู่แข่งนะถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการนะคุณจะขยันขันแข็งสติปัญญาดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะก็มีเกณฑ์จะมีการแข่งขันกันสูงนะคะก็จะมีคู่แข่งนะหรือคนพร้อมจะเลื่อยขาคุณนั่นเองนะคะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ฝีมือค่ะนะคะทำให้เต็มที่เลยทำด้วยสติปัญญาอย่าใจร้อนอย่างเดียวค่ะแล้วชัยชนะจะมาหาคุณค่ะ มาดูดาวต่อมาคือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารดาวแห่งความขยัน มุทะลุดุดันเอาจริงเอาจังโยกเข้าภพ มรณะสิ่งที่ต้องระวังคืออะไร โทสะ อารมณ์ค่ะอารมณ์เพราะข้อเสียของดาวอังคารคือโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะเย่อหยิ่งทะนงปากไวนะฉะนั้นเนี่ยมรณะมาเพราะปากค่ะมรณะมาเพราะอารมณ์ค่ะนะคะต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีนะคะจุดดีของดาวอังคารคืออะไรนะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักคนอุปถัมภ์มีเสน่ห์เอาจริงเอาจังขยันขันแข็งกัดติดจนงานนั้นสำเร็จนี่คือจุดดีจะขยันเป็นพิเศษจนงานนั้นบรรลุเป้าหมายฉะนั้นในเดือนนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะประสบความสำเร็จเห็นเป็นผลงานชัดเจนในเดือนนี้เพราะคุณจะโอ้โหไฟมาจากไหนก็ไม่รู้ขยันขันแข็งนะคะเป็นพิเศษค่ะเพราะอิทธิพลของดาวอังคารค่ะดาวอังคารจะส่งผลให้คุณเนี่ยขยันขันแข็งทำจนสำเร็จข้อเสียมันก็คือใจร้อนนั่นเองนอกจากนี้ค่ะดาวอังคารยังอยู่ในภพวินาศด้วยนะคะสองเด้งนะคะสองเด้งและเกี่ยวโยงไปกับบุตรบริวารด้วยฉะนั้นอย่าใจร้อนกับบุตรบริวารของคุณนะคะไม่อย่างนั้นก็นะคะ ไปใจร้อนกับลูกของคุณลูกก็จะนะคะดื้อหนักเข้าไปใหญ่เลยหรือบริวารที่คุณทำงานแล้วมีบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่าไปควบคุมสั่งการเขาเยอะจนเกินไปนะคะคือให้เขาปล่อยให้เขาอิสระบ้างก็ดีค่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของดาวนะคะที่เกี่ยวข้องมาดูดาวอีกหนึ่งดาวค่ะดาวจันทร์ดาวแห่งมหาเสน่ห์ดาวแห่งเจ้าแม่นะคะดาวแห่งพระแม่นั่นเองนะคะหรือดาวนะคะ ดวงนาลีอุปถัมภ์ค่ะนะคะอยู่ในโยกเข้าภพราภะโชคลาภนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคลาภจากนาลีอุปถัมภ์ช่วงนี้จะมีโชคลาภจากผู้หญิงมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษความมีเสน่ห์ของคุณนำพา นะคะโชคลาภมาให้กับคุณด้วยค่ะดาวจันทร์จะ หมายถึงนะคะถ้าด้านอุปนิสัยนะจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเชื่อคนง่ายนะ จิตใจดีมีเมตตานี่คือด้านดีๆเลยนะคะถ้าจุดไม่ดีของดาวจันทร์เลยคืออะไรโลเลเปลี่ยนใจง่ายนะคะและบางครั้งก็นะคะ เชื่อคนง่ายจนเกินไปก็ส่งผลร้ายนั่นเองนะคะฉะนั้นก็นะจุดอ่อนๆใช้มันน้อยๆจุดดีๆใช้ไปค่ะ มีความเมตตานะคะ มีความเมตตามีความรักให้กับคนอันนี้จุดดีค่ะนะคะ นี่คือดาวจันทร์ค่ะนะคะที่อยู่ในลาภะมาพร้อมโชคลาภนะคะนาลีอุปถัมภ์ค่ะ นะคะนี่คือทั้งหมด6ดาวที่โยกเข้าในเดือนพฤศจิกาส่งผลเงินเข้าหลายช่องทางโชคลาภจากต่างประเทศโชคลาภจากทางไกลค่ะมาดูในส่วนของกลุ่มดาวใหญ่กันบ้างกลุ่มดาวใหญ่อยู่ตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งปีเลยนะคะ ดาวชุดแรกเลยคือดาวนะพฤหัสดาวมฤตยูอยู่ในภพอรินะคะอยู่ตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งปีนั่นหมายความว่านะคะสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรนะคะอีโก้นะคะมั่นใจในตัวเองสูงจะสร้างอะไรสร้างศัตรูนะคะสร้างศัตรูหรือความขัดแย้งนี่คือจุดไม่ดีถ้าจุดดีช่วงนี้ค่ะสติปัญญาจะดีขยันขันแข็งในการทำงานนะคะเนื่องจากนะคะดาวพฤหัสนะคะบวกกับดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์บวกกันเป็นคู่มิตรก็ส่งผลให้สติปัญญาดีนะคะและมฤตยูเป็นดาวแห่งกระแสใหม่โลกใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะนะคะฉะนั้นคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระแสใหม่ๆเช่นนะคะ อะไร ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับนะคะเทคโนโลยีจะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะนำเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆเช่นโซเชียลมีเดียออนไลน์เอามาประกอบในการทำงานก็มีโอกาสดังปังหรือประสบความสำเร็จสูงหรือ AI เอามาประกอบนะคะนี่ก็คือกลุ่มดาวที่ เกี่ยวข้องนะคะมาดูดาวต่อมาดาวราหูค่ะอยู่ในภพพันธุนะคะหมายถึงญาติพี่น้องนั่นเองนะคะช่วงนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะคะราหูมีทั้งจุดดีจุดต้องระมัดระวังถ้าจุดต้องระมัดระวังเลยคืออะไรการร่วมทุนการทำอะไรที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะก็ต้องระมัดระวังคืออะไรเพราะราหูอย่าหลงเชื่อจนเกินไปนะคะอย่าหลงเชื่อจนเกินไปหรือเขาให้ทำอะไรนะคะที่เรา ไม่เข้าใจไม่มีความรู้ตัวทานก่อนนะคะตัวทานนะคะเพราะราหูเนี่ยนาความหมายราหูระวังการถูกหลอกลวงระวังการหลงเชื่อนะคะหรืองมงายอะไรแบบนี้นะคะเพราะตัวราหูจะหมายถึงเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะเรื่องสิ่งลี้ลับด้วยนะคะฉะนั้นหากญาติพี่น้องมาชวนเรื่องพวกนี้นะคะ สิ่งที่มันจะทำให้คุณต้องสูญเสียเงินนะหรือนะคะชวนไปใน ทางสีเทาๆก็ต้องระมัดระวังค่ะนะคะแต่ถ้าชวนไปในด้านดีๆปฏิบัติธรรมปฏิบัตินะคะปฏิบัติธรรมฟังทะหรือนะชวนไปด้านดีๆคุณไปเลยค่ะลุยไปเลยค่ะนะคะฉะนั้นด้านราหูอยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะจะโฟกัสไปด้านไหนถ้าโฟกัสไปที่ในด้านดีๆก็จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองค่ะถ้าเป็นในทางด้านสีเทาสีดำต้องระมัดระวังนะคะนี่ก็คือในส่วนของดาวราหูค่ะมาดูดาวต่อมาคือดาวพระ นะคะดาวต่อมาคือดาวพระเสาร์ค่ะโยกเข้าพบสหัชชะหรือมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนะคะซึ่งอยู่นะคะไปจนถึง3ปีเลยนะคะช่วงนี้นะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณนะเครียดหรือกังวลกับเพื่อนฝูงสังคมบ้างนะอิทธิพลของดาวพระเสาร์นั่นเอง ดาวพระเสาร์จะคิดมากนะคะคิดมากหรือกังวลกับเพื่อนร่วมงานหรือ นะคะหรือผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องนะคะกับผู้คนเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยบ้านด้วยนะคะบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินนะทรัพย์เกี่ยวกับผู้คนสังคมโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับนายหน้านะคะที่อยู่อาศัยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับผู้คนนั่นเองนะคะนี่ก็คือในส่วนของดาวใหญ่ดาวเล็กค่ะ มาดูการพยากรณ์สรุปภาพรวมนะคะประจำเดือนพฤศจิกาชาวราศีธนูค่ะงานเงินนะงานเงินความรักนะคะในเรื่องของการงานใครเป็นลูกจ้างข้าราชการในเดือนนี้นะคะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องแข่งขันหน่อยเพราะอะไรนะคะเป็นช่วงที่ยิ่งขยันเอาจริงเอาจังกล้าได้กล้าเสียเจ้านายมอบโปรเจกต์อะไรลุยเลยค่ะเพราะคุณมีโอกาสดีมีโอกาสดีแต่มันก็มีโอกาส คนอิจฉาด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่มอบโอกาสดีๆให้กับคุณค่ะขยันขันแข็งลุยเต็มที่เพราะคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ได้รับ โปรโมทนะคะได้รับโปรโมทนะคะในด้านดีๆได้เงินพิเศษได้เงินเพิ่มต่างๆค่ะนะคะแต่จะมาพร้อมด้วยคู่แข่งคนอิจฉานะคะความ แข่งขันนะคะนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะยังไงก็แล้วแต่มีแบ็คอยู่ข้างหลังคือผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาชอบความขยันของคุณนั่นเองนะคะฉะนั้นเอาจริงเอาจังลุยเต็มที่ใช้ทั้งศักยภาพทั้งความรู้นะรวมทั้งนะคะข้อมูลอะไรตำราอะไรมีลุยเต็มที่เลยค่ะนะส่งท้ายปีเก่านะต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของการงานสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการโชว์ผลงานเต็มที่เลยค่ะเพราะคุณจะได้ลาภก้อนใหญ่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จนะคะ นะคะสุดท้ายนะคะลงมือทำลุยนะคะจัดลำดับความสำคัญให้ดีค่ะเพราะงานจะมีทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะงานประจำงานเสริมนะจะได้นะคะงานเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ ใครทำงานที่มีสาขามีโอกาสขยายสาขาเยอะเลยช่วงเดือนนี้ค่ะนะคะนี่ก็คือในกลุ่มของใครทำงานประจำลูกจ้างข้าราชการค่ะส่วนใครเป็นนะคะนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ค้าขายของคุณก็เป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายเป็นช่วงที่จะต้องลุยขยันขยายธุรกิจของคุณเลยค่ะเพราะคุณจะทำกำไรมีรายได้เข้ามารัวๆหลายช่องทางค่ะเจรจาการค้าใดๆก็จะปิดจ็อบได้หมดทำยอดขายได้ตามเป้าด้วยสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนักค้าขายออนไลน์ก็จะขายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยเช่นเดียวกันปิดจ็อบได้เช่นเดียวกันค่ะใครขายออนไลน์คุณลุยเลยค่ะช่วงนี้โอ้โหเป็นเงินเป็นทองไปหมด มีอย่างเดียวที่จะต้องระมัดระวังคือพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณเท่านั้นอะไรที่คนคอมเมนต์ดราม่าคนด่าอย่าไปสนใจ คุณพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นค่ะตัวธุรกิจเป็นประโยชน์กับลูกค้าคุณค่ะนะคะนะอื่นๆเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะอย่าไปต่อยอดวาทศิลป์ <coughs> นะกับคนไม่เห็นด้วยคนไม่ชอบนะคะเงียบได้เงียบค่ะนี่ก็คือในส่วนของการทำงานค่ะ <coughs> มาดูในเรื่องของการเงินรายได้จะเข้ามาหลากหลายช่องทางในเดือนนี้ค่ะทยอยเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนจนปลายเดือนเลยฉะนั้นตลอดทั้งเดือนค่ะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางการเจรจา ค้าขายจะปิดจ็อบ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำตามเป้าหมายสำหรับนักลงทุนนะคะนักลงทุนมีหุ้นส่วนนะคะลงทุนในเส้นทางอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จนะคะคอเสี่ยงโชคนะคะ <coughs> มีเกณฑ์เสี่ยงโชคลาภได้โชคลาภจะเข้ามาจากต่างประเทศจากทางไกลงานเสริมงานพิเศษนะนี่คือกลุ่มของรายได้คนโสดจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณค่ะนะคะเข้ามาแต่ไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะนอกจากนี้ใครที่สนใจนะกำลังศึกษานะคะหรืออยากมีแฟนต่างชาติมีข่าวดีเพราะคุณมีโอกาสจะมีชาวต่างชาตินะคะสนใจในตัวคุณสายฝอค่ะใครชอบสายฝอมีโอกาสเดือนนี้ค่ะเดือนนี้อิทธิพลของดาวพระเกตนะให้นะคะส่งผลด้านสายฝอนะคะสายฝอเข้ามานั่นเองนะคะคนมีคู่ช่วงนี้ค่ะความรักระวังการคิดมากคิดลบนะหงุดหงิดนะคะแบบนี้ใจร้อนระวังนะบางทีคุณอาจจะเครียดจากการทำงานและก็ไปเครียดต่อที่บ้านนะคะแยกแยะให้ออกนะอย่าไปหงุดหงิดพร่ำเพรื่อนะไม่งั้นจะมีปัญหาในเรื่องของความรักค่ะอย่าลืมดูแลความรักบ้างค่ะพากันไปเลี้ยงอาหารดินเนอร์นึกถึงวันวานกันบ้างกันนะคะอย่าหักโหมงานจนเกินไปดูแลลูกคนในครอบครัวคุณบ้างนะคะในเรื่องของความรักค่ะ มาปิดท้ายนะคะเรื่องของสุขภาพโดยรวมยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะการเสริมดวงชะตาโดยทั่วไปนะคะคุณสามารถไปเสริมการทำบุญทำทานได้เลยนั่นคือการเสริมดวงชะตาที่สามารถทำได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยแต่สิ่งที่จะแนะนำวันนี้ค่ะเสริมดวงชะตาที่ไม่ต้องเสียเงินเลยและเป็นบุญใหญ่สะสมตัวคุณไปทุกภพทุกชาติเลยคือการเสริมดวงชะตาที่จิตของคุณเองเลยคือการปลดปล่อยจิตให้อิสระ จากการยึดมั่นถือมั่นจากการคิดบ้างแม้เพียง1นาที เคยได้ยินคำว่าช้างกระดิกหูไหมนะช้างกระดิกหูไม่ถึง1นาทีเลยนะคะ เล็กๆน้อยๆพวกนี้เป็นบุญใหญ่ติดตัวคุณไปค่ะมัด นะคะพัฒนาจิตวิญญาณตนเองนี่แหละคือบุญใหญ่เสริมดวงชีวิตมนุษย์ค่ะที่แตกต่างกันก็เพราะนะคะเรื่องของจิตล้วนๆเลยหมอดูประจำตนของทุกท่านก็คือจิตค่ะ นะคะและเป็นหมอดูที่แม่นยำแบบ 100% เลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้จิตหมดเลยนะคะหากคุณพัฒนาจิตวิญญาณคุณยกจิตยกใจให้สูงขึ้นคือความละเอียดของจิตก็คือความสงบของจิตค่ะยิ่งสงบมากยิ่งปล่อยวางมากจิตคุณนะคะมันเปลี่ยนไปชีวิตคุณก็เปลี่ยนไปตามจิตค่ะนะคะและนี่แหละดวงชะตาของคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ